สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ MS Channel นะครับ ช่องของคนกลยุทธ์ เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนที่เขาอยู่แผนกกลยุทธ์ หรือว่าจะเข้าไปวางกลยุทธ์ให้องค์กรเนี่ยพวก consult อ่ะเขาทำงานกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะเอาไทม์ไลน์ของเขานะฮะ step ในการทำงานของพวก consult เนี่ยมาให้ชมกันทั้งหมด แปด ขั้นตอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงการเข้าเรื่องของ step การวางกลยุทธ์ให้องค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับเล็กกลางใหญ่นะฮะอยากจะขอให้กดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MS Channel สักนิดหนึ่งนะครับโอเคครับ การที่จะเข้าไปวางกลยุทธ์ในองค์กรนั้นเนี่ยนะครับผมจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูลจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ นึกนั่งเทียนแล้วก็คลอดออกมาเป็นกลยุทธ์ได้ไม่ใช่นะครับ จะต้องทำงานกันหนักมากๆนะครับ แล้วก็จะต้องใช้คนจำนวนหนึ่งด้วยนะครับเพื่อให้กลยุทธ์มันออกมาดีแล้วก็แม่นยำที่สุดนะครับ วันนี้จะมีทั้งหมด แปด ขั้นตอนนะครับ เรามาเริ่มขั้นตอนที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็คือ understand existing strategy นะครับ ก็คือเข้าไปเข้าใจก่อนว่าองค์กรนั้นเนี่ยมีกลยุทธ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างใช่ไหมฮะ หรือเขาอาจจะไม่มีก็ได้นะ ถ้าไม่มีก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขามีเข้าไปดูเลยว่า Vision Mission เป็นยังไงเขียนถูกหรือเปล่านะฮะ สื่อสารออกมาได้ตรงไหมนะครับผมรวมไปถึง Objective ต่างๆนะเข้าใจกลยุทธ์ปัจจุบันเขาก่อนว่าเขาทำมาหากินอะไรอยู่นะฮะขั้นตอนที่ สอง Key Change in Macro นะครับผม Macro ไม่ใช่ Macro ที่มิตรแท้โชห่วยนะฮะ Macro ในที่นี้หมายถึงภาพใหญ่นะครับระดับประเทศมาดูว่ามีอะไรที่เป็นจุดใหญ่ใจความที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้าง ก่อนหน้านี้นะครับคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ยอะไรคือสิ่งเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ วันนี้นะครับไม่มีใครไม่พูดถึงโควิด สิบเก้า ฮะนี่แหละครับคือ Key Change อย่างหนึ่งใน Macro Analysis นะครับซึ่งตัวนี้เราจะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า PESTEL ครับเจ้าโควิด สิบเก้า ก็อยู่ใน PESTEL เนี่ยแหละฮะในเรื่องของ Environment นั่นเองภัยธรรมชาตินะครับขั้นตอนที่ สาม ครับเราซูมเข้ามาเล็กอีกนิดนึงลงมาจากระดับประเทศนะครับลงมาเหลือระดับอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่อ่าเราอยู่อุตสาหกรรมไหนอย่างเช่น อุตสาหกรรมเสื้อผ้า อุตสาหกรรมยา อุตสาหกรรมอาหารใช่ไหมฮะเราย่อลงมาเล็กอีกนิดนึง ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะวิเคราะห์โดยใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Five Force Model ครับโดยเจ้า Five Force Model เนี่ยนะมันจะวิเคราะห์ในอุตสาหกรรมว่ามีผู้เล่นแข่งกันกี่เจ้า แข่งขันกันรุนแรงไหมผู้เล่นหน้าใหม่จะโดดเข้ามาเล่นเยอะไหมนะครับผมซัพพลายเออร์เป็นยังไงอำนาจการต่อรองสูงไหมลูกค้าเป็นยังไงเกเรไหมเล่นตัวไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขั้นตอนที่ สี่ ถือเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือ understand your customer นะครับ โดยขั้นตอนนี้เราจะใช้กลยุทธ์ที่ชื่อว่า เอส ที พี นะฮะ ตัวนี้นะครับไปหาดูในคลิปได้ มีมานานแล้วแต่ยังไม่ล้าสมัยนะครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ โดยเจ้า เอส ที พี เนี่ยมันจะทำงานแบบนี้ฮะหนึ่งคือเราแบ่งส่วนตลาดก่อนอ่ะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนใช่ไหมฮะ แบ่งแล้วก็มาเลือกว่าเราจะเจาะกลุ่มไหนส่วนตลาดไหนนะครับผม แล้วพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะวาง positioning ยังไง วางตำแหน่งในใจให้เขาเห็นเราและเขานึกถึงอะไรนะฮะ รายละเอียดไปติดตามในคลิปกันเองนะครับ ขั้นตอนที่ ห้า ครับ เมื่อเราเข้าใจลูกค้าแล้ว เรามาถึงขั้นตอนที่ชื่อว่า internal analysis ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการไปแงะนะครับเอา value chain ของบริษัทเนี่ยออกมาหรือขององค์กรหน่วยงานนั้นๆฮะว่ามันมีแผนกไหนมีคนกี่คนทำอะไรยังไงกันอยู่บ้าง มีทรัพยากรอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้จัดสรรทรัพยากร allocate มันไปได้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนนะครับผมพนักงานต่างๆ เครื่องจักรนะฮะอาอาคารสำนักงานอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรอยู่บ้างหรือแบรนด์นะครับ ขั้นตอนที่ หก นะครับก็คือการออกกลยุทธ์และขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าก่อนที่เราจะออกกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามานั่งเทียนออกใช่ไหมเราต้องการข้อมูลข้างต้นนั้นน่ะมาก่อนมากมาย ซึ่งโหต้องใช้เวลาเก็บรวบรวมนะครับ สักระยะหนึ่งเลยอาจจะ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะฮะเก็บมาแล้วต้องมั่นใจว่าเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์และเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ถ้ามันเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จเนี่ยหรือข้อมูลที่ล้าสมัยเป็นข้อมูลที่แบบหมดอายุแล้วอ่ะใช้ไม่ได้แล้วงั้นจบเลยครับ ไม่มีประโยชน์ฮะโดยทั่วไปการออกกลยุทธ์นะครับในระดับแข่งขันธุรกิจนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน สาม กลยุทธ์ด้วยกันนะครับ กลยุทธ์ที่ หนึ่ง ก็คือ differentiate หรือการทำให้แตกต่างนั่นเองนะครับ กลยุทธ์นี้จะเน้นไปที่การสร้างความแตกต่าง ไม่ได้เน้นการขายถูกนะฮะแต่เน้นการทำให้สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยต่างจากคู่แข่งในตลาด ไม่ใช่แค่ต่างอย่างเดียวแต่ต่างแล้วลูกค้าต้องการด้วยนะ ไม่ใช่ทำอะไรบ้าๆบอๆออกมาแล้วลูกค้าก็บอกว่าโอ้โห อันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ กลยุทธ์ถัดมานะครับก็คือกลยุทธ์ cost leadership ครับคือทำยังไงก็ได้ให้คุณเป็นต้นเป็นต้นน้ำอ่ะให้คุณเป็นผู้ขายที่มีต้นทุนถูกที่สุดอ่านั่นแปลว่าคุณจะขายได้ดั้มราคาได้ต่ำกว่าเขา แล้วถ้าคุณขายได้ถูกกว่าเขาแล้วของเหมือนกันลูกค้าก็จะเลือกซื้อกับคุณใช่ไหมคุณก็จะชนะในการแข่งขันนะครับ กลยุทธ์ที่ สาม นะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ชื่อว่า Hybrid ครับ Hybrid คือใช้ทั้ง สอง อย่างเลยทั้ง Cost Leadership ก็จะเอาด้วย Differentiate ก็จะเอาด้วย จะเอาทุกอย่างเลย กลยุทธ์นี้สำหรับคนที่รวยหรือคนที่โคตรเก่งเท่านั้นนะฮะ คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าอะไรฮะ ถ้าเราจะทำให้มันถูก มันก็จะไม่ต่าง มันก็จะเหมือนเหมือนชาวบ้านถูกไหมฮะ ถ้าเราจะทำให้มันแตกต่าง มันก็มักจะมีต้นทุนที่สูง เพราะฉะนั้นมันมักจะไปด้วยกันไม่ได้นะครับสองอย่างนี้ ยกเว้นว่าคนที่มีความแบบ มีความได้เปรียบบางอย่างอยู่ในตัวนะฮะและเอาออกมาใช้ ซึ่งมันมีน้อยรายที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ มาถึงขั้นตอนที่ เจ็ด นะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด ก็คือการสื่อสารออกไป communicate กลยุทธ์ที่เราเขียนมาทั้งหมดเอกสารที่เราเก็บมาเป็นตั้งๆข้อมูลทั้งหมดที่เรามีนะครับ รวมถึงตัวเลขต่างๆ กลยุทธ์ต่างๆที่ออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยฮะถ้าเกิดว่าคนในองค์กรนะฮะไม่ทำตามหรือไม่เข้าใจไม่ get อ๋อแล้วไงอ่ะฉันทำไปก็อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเช่นนะผมจะยกตัวอย่างพวก ไอ โซ ต่างๆเนี่ยที่แบบว่าทำแล้วทำให้มันมีก็แค่นั้นเองนะครับเราไม่เข้าใจว่าเราจะทำมันไปเพื่ออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากๆก็คือการสื่อสารกลยุทธ์ที่มันเข้าใจยากอยู่แล้วเนี่ยชื่อว่ากลยุทธ์เนี่ยให้มันเข้าใจง่ายที่สุดสื่อสารออกไปให้มันเข้าใจง่ายที่สุดคนนี้เราจะสื่อสารยังไงนะครับคนนี้เขาอยู่ระดับนี้เลเวลนี้เราเอาแค่นี้ก็พอไหมให้เขาทำแค่นี้เข้าใจแค่นี้ก็พอไม่ต้องบอกทั้งหมดไปนะฮะบอกไปก็งงเปล่าๆนะครับคนนี้อยู่ส่วนนี้ก็สื่อสารไปแค่นี้พอนะฮะอ่ะนี่ก็คือหนึ่งในเทคนิคการสื่อสารนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการสื่อสารอย่าลืมว่าผลตอบแทนของการทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องของเงินนะนะครับมันมีสิ่งที่เป็นไม่ใช่เงินด้วยนะครับเช่นคำชมการยกย่องสรรเสริญต่างๆสิ่งเหล่านี้ก็มีคุณค่ากับเขาเหมือนกันนะครับขั้นตอนที่แปดนะฮะเป็นขั้นตอนที่จะมาครอบการสื่อสารเมื่อกี้นี้อีกทีหนึ่งก็คือการ implementation นะครับสื่อสารออกไปแล้วเราก็จะลงมือทำกลยุทธ์ที่เราวางกันมาไว้อย่างดีแล้วแต่ทีเนี้ยในการลงมือทำเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าทุกคนจะทำมันสำเร็จตามเป้าหมายใช่ไหมทุกคนก็ต้องมีเป้าย่อยของแต่ละคนเพื่อรวมกันเป็นเป้าใหญ่ขององค์กรใช่ไหมเป้าย่อยของแต่ละคนพวกนี้ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า เค พี ไอ อ่าตัวนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีหรือของ Google ของในต่างประเทศนะครับเขาก็จะใช้ โอ เค อาร์ ไม่ใช่แค่ เค พี ไอ แล้วก็คือทำแล้วต้องมีผลไม่ใช่ทำเสร็จแล้วนับเลยแต่จะนับเฉพาะอันที่ทำแล้วสำเร็จนะครับอันที่ทำมาแล้วไม่สำเร็จเนี่ยไม่นับเลยไม่ให้ราคาไม่ให้คะแนนเลยครับอันนี้ก็จะโหดกว่านิดนึงจริงๆก็แฟร์นะเพราะว่าเขาก็เงินเดือนสูงเนาะคนที่ใช้ โอ เค อาร์ เนี่ยโดยการตั้งเป้านะครับเราจะใช้สิ่งที่ชื่อว่า Smart Goal ซึ่ง Smart Goal เนี่ยมันจะทำให้เป้าเนี่ยมีความคมมากขึ้นนะฮะ S M A R T ย่อมาจากอะไรบ้าง S ย่อมาจาก specific นะครับมีความเฉพาะเจาะจง M ย่อมาจาก measurable หมายถึงวัดผลเป็นตัวเลขได้ A ย่อมาจาก achievable หมายถึงมันเป้ามันไม่สูงเกินไปอะพอที่จะเอื้อมถึงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ R ก็คือเป้ามีความ realistic อันเนี้ยนะครับหมายถึงว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ทำแบบเพ้อฝันนะเป็นเป้าที่เอออยู่บนโลกของความเป็นจริงอยู่ใน category ของความเป็นจริงที่เป็นไปได้ T time bound การตั้งเป้าอะไรก็ตามมันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดคุณไม่มีกรอบเวลานะครับอย่างเช่นคุณตั้งเป้ามาอย่างหนึ่งแล้วคุณบอกว่าใช้เวลาสองร้อยปีมันไม่มีความหมายแล้วอะถึงป่านนั้นคุณคุณก็จากโลกนี้ไปแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องบอกด้วยว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่ และนี่นะครับก็เป็น outline ของการวางกลยุทธ์ของ consult นะครับโดยทั่วๆไปนะครับ School of Business ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ outline ประมาณนี้แหละนะฮะอาจจะมีพลิกแพลงบ้างนิดหน่อย แต่ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากลงรายละเอียดเจาะลึกจริงๆ ก็ไปดูในคลิปต่างๆ ก่อนหน้านี้นะครับที่มีลงไว้แล้วหรือหลังจากนี้ก็ตามนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อแบ่งปันความรู้ไปให้คนอื่นๆ ที่อาจจะต้องการความรู้นี้ด้วยนะครับ กดติดตามเพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่ของช่อง MS Channel ก่อนใครวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ